สี่เหลคำนวณตาดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อขทับป,ปิกว่าน,นี้ฝากเงิน5 0,000บาทกับแคมเปญเงินฝากเพื่เร็พิเศษ4เดือนให้อัตราดอกเบี้ย,เท,ย,เ,ทยเท่าเงินฝากประจํา1 2 9ต่อปีนะครับฝาก4เดือนจะได้ดอกเบี้ยเป็นเงินฝากหฝา5 0 0 0 0บาทจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันกับเงินฝากออมสินนะครับฝากกดไลค์กดซับสไครป์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย แคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนนะครับให้อัตราดอกเบีย้ยเที่เท่าเงินฝากประจำ1.29%ต่อปีนะครับเงินไขาการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ10,000บาทบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบ,บุคคลทุกประเภทบุคคลธรรมดาและนิติบ,บุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุดอัตราดอกเบีย้ยและผลตอบแทนอัตราดอกเบีย้ยนะครับจะได้รับร้อยละ1.1ต่อปีนะครับ เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ1.29ต่อปีนั่นเองนะครับระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่1ถึงสาสเ็กรกฎาคม2568เ,เงื่อนไขาการถอนนะครับถอนครั้งละเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ4เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากผือเรียก ณวันถอนในอัตราต่ำสุดภาษีนที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลหักภาษีณนะที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพกรการลงรับอัตราดอกเบีย้ยเมื่อฝากครบ4เดือนนะับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนอัตราดอกเบีย้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีความแจ้งความประสงค์ไว้ตั้งแต่เปิดบัญชีนะครับ คำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนนะครับเงินต้น50,000ดอกเบีย้ย1.1%นะครับหรือเทียบเท่าเงินฝากประจํา1.29%ต่อปีจำนวนวันที่ฝาก120วันดอกเบีย้ยรับ180บาท82สตางค์นะครับปรับรตาดดอกเบีย้ยนี้ไปเลยดอกเบีย้ยไม่ต้องถูกหักภาษีจ่ายเพราะว่าบุคคลธรรมดานะครับไม่ถูกหักเนาะ สรุปเงินต้น50 0 0 0บวกดอกเบี้ย180บาท82สตางค์เป็น5 1 180บาท82สตางค์รับไปเลยนะครับก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณตาดอกเบี้ยงเงินฝากนะครับเงินฝาก4เดือนของเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษจากธนาคารออมสินนะครับจะมาใหม่ในทุกๆวันนะจะผัดเปลี่ยนมุนเวียนแคมเปญเด็เดๆแคมเปญโดยมาพูดคุยกันจะเปียนตัวเลขนะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าถ้าเราฝากเงิน เท่านี้เราจะได้ดอกเบีย้ยประมาณกี่บาทนะครับแปลงมาให้เลยเราคำนวณมาให้เลยนะครับเป็ดเสร็จเด็ดขาดจะได้ไม่ต้องไปคิดกันเอาเองว่าคุ้มหรือไม่คุ้มหรือเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครนะครับฝากกดไลค์กดซับสไคร้ด้วยก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เล่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะครับ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน่น นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C ี 4. นะครับมีการายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำเอาไว้นะครับสแกน QR c o าโคตอย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ลเลด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลน,นะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ